สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีจะมาทำไก่สะเต๊ะนะคะ อันนี้ไก่สมศรีจะไปล้างก่อนเนาะ ล้างทำความสะอาด บางครั้งก็ล้าง บางครั้งก็บ่ล้าง แล้วแต่อารมณ์ <laughs> เพราะไก่บ้านเปิ้นสะอาดอยู่แล้ว แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วแต่ความชอบเนาะ หั่นยาวๆ อี้เนาะ เดี๋ยวจะได้เสียบได้เนาะ สมศรีนี่ยุ่งยากอะเนาะ คิดกับข้าวตี้ทำงานปอ ต้องมาคิดกับข้าวตี้บ้านแหมนะ เพราะคุณสามีบ่กิ๋นกับข้าวตี้ทำงาน แกเป๋นจะใดบ่ฮู้ เอากับข้าวตี้ทำงานมา แกก็บ่เกยกิ๋นสักเตื้อ สมศรีทำจากตี้ทำงานมาแล้วก็ต้องมาทำตี้บ้านต่อนะคะ ถ้าเราไม่ทำมันก็ขาดไปอย่างหนึ่ง เพราะเราทำมาตลอดเนาะ บ่เกยมีหยุดสักวันอะ เรื่องทำกับข้าวอะ <laughs> อันนี้ผงหมักไก่สะเต๊ะ สมศรีซื้อแบบสำเร็จรูปมาเนาะ ใส่ผงลงไปแล้วก็ใส่กะทิ แล้วก็คน คน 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 แต่รสชาติของเขามันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เราก็จะเติมนะ ใส่ชูรสนิดนึง ใส่รสดีนิดนึง แล้วก็สูตรของเฮาอะเนาะ สูตรไผสูตรมัน <laughs> เนาะ ซื้อของเขามาแต่ก็เอาสูตรของเราด้วย อันนี้ถ้วยมันเล็กไปก็เลยเอาไปใส่ในทัปเปอร์แวร์เนาะ แล้วก็เอาไปหมักไก่เจ้า เราต้องหมักไก่ไว้ 1 ชั่วโมงขึ้นไปเนอะ ขยำขยำ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เอาไปใส่ตู้เย็นได้เลยเจ้า 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก อันนี้เราจะมาเสียบไม้แล้วเนาะ จิ้มแล้วโอเค เสียบไม้ ใผจะเสียบก็ได้ ไม่เสียบก็ได้ วันนี้สมศรีก็จะปิ้งกับเตา เตาอบไร้น้ำมันก็ทำได้เนอะ ไม่จำเป็นจะต้องไปดังไฟก่อไฟ ไม่จำเป็นจะต้องไปก่อไฟเนาะ เตาอบไร้น้ำมันเลยเจ้า 200 องศาเนอะ 200 องศา 5 นาทีก็เสร็จ 5 นาที กลับด้านอีก 5 นาทีเนอะ บอกไปเลย ดูว่าเนื้อไก่ว่าเรามันสุกหรือไม่สุกแค่นั้นแหละ ถ้าใครหั่นชิ้นหนามันก็จะสุกยากหน่อย แต่ละอย่าเอาไฟ ไฟอย่างนี้ จะไปเอาไฟอันนี้ เพราะว่ามันต้องเอาไฟแรง เพราะไก่มันสุกเร็ว เดี๋ยวมันจะแห้งนะคะ อันนี้ทำน้ำจิ้มอาจาด ใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ น้ำจิ้มอาจาด เปิ้นฮ้องอะหยัง น้ำจิ้มอาจาดอีกอะ หั่นแตงแล้วแต่ความชอบ แตงกวา แล้วก็พริก พริกชี้ฟ้า อันนี้น้ำจิ้มเราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้ก็เอาไก่ไปย่างเจ้า เตาอบไร้น้ำมันนะคะ 200 องศาเลยสมศรีเอาแรงสุด ประมาณ 5 หรือ 6 นาที แล้วแต่เตาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็กลับด้านด้วย เราอย่าย่างนาน ต้องย่างไฟแรงๆ ไปเลย เพราะไก่มันสุกเร็ว อันนี้มาทำน้ำจิ้มถั่วเจ้า ใส่กะทิลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำจิ้มในถุงหมูสะเต๊ะ มันจะมีน้ำจิ้มมาหื้อตวย เราก็ใส่ถุงน้ำจิ้มลงไปเลยเจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อย แค่นี้แหละ เขาจะใส่ถั่วลิสงมาให้ด้วยนะ ทุกอย่างอยู่ในถุงเดียวกันเลย แบบนี้มันก็ดีไปอย่าง มันง่ายดีเนาะ อันนี้ไก่นะคะ 5 นาทีผ่านไปแล้วก็มากลับด้าน อย่าย่างนาน ถ้าย่างนานแล้วมันจะแข็ง มันจะกระด้าง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมูไก่สะเต๊ะของเรา
What do you call it?
Wait กันชิม ไก่สเต็ก ไก่สะเต๊ะ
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 Yes. เอนซาน come เอนซาน come เอนซานเร็ว มาเร็วลูกมา ไก่สะเต๊ะ ไก่สะเต๊ะ มาเนี่ย
No, this is fine, honey.
เอนซาน
That sauce very อร่อย honey.
Which one?
Both, but
Something different.
It's hot. Warm.
Hot นะ
อร่อยไหม
Yeah. Let's try.
I make more.
Which one อร่อย
Both.
Everyone อร่อย โอเค
This, you know, feel it more fat and sweet.
Yeah.
And this one difficult to how to put, not easy.
I know.
มา Time for me to eat now.
How you do?
Do what?
Eat.
<laughs> คุณสามีถามเธอกินยังไง เธอกินยังไง
What do you think?
จริงไม่อร่อยเหรอ
No. You think ไม่อร่อย
อร่อย
อร่อย
Soft, soft meat.
บ่ฮู้เหมือนกั๋นกิ๋นจะใด กินไม่ได้ลูก มันเป๋นชิลลี่ You can eat more, I'm not finished.
I cannot eat more. Already full, but Tastes very good. Thank you.